อ่าครับแม่น้องไฟรุ่นครับบาทนี้ จะบอกด้วยว่าเคยออกแรงลงน้ำตามเลย
โอ้ย
อายตัวๆเลยพี่น้องมัน
ไอหวนหวนปานนั่นเลย
อ่า
อืมพี่น้องโอ
ปวดอ่ะโอ
สุดยอดสุก้แล้วป้าปุ้ย
้ย
ผ่านเราตาขาวแล้ว
สวัสดีครับเป็นรุ่นอีสานบ้านน้อยครับเช้านี้มื้อนี้ครับพอดีเบ้าปุ๋ยกับแมววันศิลป์ครับไปได้ของดีมากครับพี่น้อง
ของดี
ปลาลูกคอก
ของดีของดี
ของดี
ครับพี่น้อง
ของดีที่หากินยากอยู่ช่วงนี้ครับ
ชาวอีสาน
ของอีสานครับพี่น้อง
อืม
จ้ะทั้งกินทั้งปล่อยพร้อม
อืมแล้ว
ต้องกินต้องปล่อย
จ้า
โอ้ยโอ้ย
อ้า ว
โอ้ยเราเงินจิกขังเอาตัวเตี้ย
โอ้ตายพี่น้อง อืม
จ้าปุ๋ยอีสานบ้านดงน้อยจ้า
เอา
อืม สวัสดีครับอืม
ไปไหนได้ได้มันเถอะเนาะ
ไปไปเอาหญ้าไหมไปรุ่น
ไปตัดหญ้าไปตัดหญ้า
เตี้ย
ไปตัดหญ้าตัดดินแตรด้แตรดอยู่เอา
โอ โอ้ยวะเตี้ย
อัน จับไปจับไปแม่นเบิ่งแต่พอหน่อยลงเบาไหม
อืม
ไปแล้วพี่น้อง เอาโอ้ไปเองเนี่ยไปรุ่นบ่บ่ได้บ่ได้เออบ่ได้ว่าสอนความเล่าเด้
โอ้ไประเบิดระเบิดแล้วเว้ยเนี่ยเตี้ย อืมอย่าว่าสั่นว่าสี่แล้ววะ
เบิ่ง
แมน
เตี้ย
เลาดู
เมืองเล่าดูไปแล้วพี่น้องโอ้
อืม อืม อืม
สุดยอดเลยพี่น้องพอนะ
อืม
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 ฮะได้ก็ขอโทษขออภัยเด้อพอหน่อยเด้อขอยืมจากมือหน่อยเด้อพอหน่อย อะไรก็มาแซ่บๆกันครับมื้อนี้หมกปลาครับสูตร
หลังหลังหลังครับหลังเตี้ย
โอ้ใช่กูว่ามีหมดพี่น้องอันตราย
โอ้
มีบ่ยกใส่บ่ได้คิดข้างใส่อย่างเดียว
สวัสดีจ้าแม่น้องไผ่อีสานบ้านดงน้อย
อืม
นอนบลับดอกพอดีวันดี
ครับมื้อนี้ขาดอสมครับพี่น้องไปธุระไป
อสมไป
ไปใส่ก่อนแม่น้องไฟ
ขนมวงเขา
ตรวจลูกน้ำอีกคือเก่าล่ะคือว่าไปประชุมจะเข้าก่อนเด้อพะนะ
ขนมวงบ้านไหนบ่
โอ้ธุรกิจลัดตัวครับพี่น้อง อะไรก็มาแซ่บๆกันนะครับเด้อแต่ว่ายังอีกผู้หนึ่งอยู่เด้พี่น้องเอ้ยบ่แล้วเด้อพี่น้อง
บ่โดนดอกเดียวก็มา
อีกบ่โดนแล้วก็มารอสักครู่รอสักข้าวครับมื้อนี้หมกปลาสูตรแม่น้องไผ่ครับมื้อนี้ สุดยอดจัดหนักจัดเต็มครับ
ไปกันนี่ล่ะพี่น้อง
พ่อน่ะโอ้แดงจึงครึ่ง
สูตรใส่อั่น
ผักกะแยง
ผักกะแยง
หอมๆบ่ติ
หมดถุงพี่น้อง
ปรุงครับพี่น้องบาดนี้ผงนัวครับ
แม่นแม่นผงรึอันหยังล่ะนี่
ผงแล้วมันเป็นเกียร์เด้ ลงไปหมดบ่ติเว้ยอย่าไปเอาไม้เทียเด้อปลาทงนี่เข้มบ่ติว่าเด้ น้ำปลาครับพี่น้อง โอ้สุดยอดเลย
เอาน้ำปลาแดกเรา
อืมมีตัวได้ยังเนาะบาดนี่พี่น้องเอ้ย
จ้าหน่อไม้สมคุณนันทรารัตน์จ้า
อืม
ขอบคุณหลายๆแม่ตู้ว่าสิซุปลองเบิ่งแหม่ว่าปุ้ย
สุกไปมีตัวนี่
หน่อไม้เป็นตาอ่อนเนาะ
สุกแล้วต้มสุกแล้ว
อ๋อ
โอ้อ่อนอัวรัวเลย
หัวรัวเลย
เดี๋ยวหวัดดีพี่น้อง
อืม เอาหัวตัวอืมอืม
จ้าหวัดดีจ้าต้มหน่อไม้สุกแล้วสิมาซุปจ้า
อ่ะลองเบิ่งได้พี่น้องวันนี้สองเมนูครับทางนี้
ขอบคุณเลย
ใส่ปลาแดกด้วยปุ้ย
แม่น้องไฟ ซอยหัวจิงไข่ครับพี่น้องสีตำที่แม่น้องไฟบัดนี้
ตำใส่ให้มันหอมๆ
ซิมเบิ่ง
อ่ะปลาแดกครับพี่น้องขาดบ่ได้
เอาหน่อไม้อ่อนไข่บ่ปุ้ย
บุ้ยไม่ได้สูบบ่เมตู่บ่หมดค่าหันเลย
ขอบคุณเด้อคุณธนรัตน์
เสียงประตู
อืม
อ่า
ยำกลมๆ
ไว้สุดยอดมันแล้วอ่ะเดี๋ยวปลาแดกใส่จังน้อยครับ
พี่น้องขอเวลาแต่น้ำปลาแดกจะเข้ากันเด้อ
มันมีอีกปุกหนึ่งตัว
ปุ๊บได้
เนียงๆครับพี่น้อง
นั่น ปุกหน่อยเห็นบ่
จักหน่อยจ้ะ อ่ะจักหน่อยจ้ะ
น้ำปลาแดก
เอาครับปลาแดกหลายปุกพี่น้องลงโซนกันเฮ้อ เอาปลาแดกมีหลายยี่ห้อมีหอดบวงมีหอดลาบหอดกี้ก็ได้หมกก็ได้พี่น้องเอ้ยปลาแดก ปลาแดกแซ่บกว่าลาบงัวเพิ่นว่า ว่าน่ะโอ้ยสุดยอดเลยพี่น้องหมกปลาค่อน้อย ใส่ผักกะแยง
หมกตัว
พอแล้ว
จังไดมาแซ่บๆกันนะครับมื้อนี้ครับ
พอถือกินจังก็มีแห้งพี่น้อง
ทุบตูดครับพี่น้อง
ตะไคร้พี่น้อง
ครับหมกซอยกันครับพี่น้องบาดนี้ โอ้ เป็นได
เอาผู้ใดตึงตึงนึงทั้งนี้
มา เบ้าปุ๋ยชูผัก
เออผู้ใดเปิดหมอลำอยู่ในบ้านน่ะ
เอ็นตัวไว้รุ่นเขา
เตี้ย
อืม ยังสิไปร้องเพลงใส่อีกติ
เจอชึงชึง
โอ้ย ร้องบ่เป็นดอกป้าปุ๋ย
อืมลอง
เสียงบ่ดี
เนี่ย
แต่ละไมค์เรา
มีสามัน
ขนาดเว้า
มันสิเตี้ย
ขนาดเว้ากับซ้ำนี่แหละพี่น้องคือเล่าได้ร้องเพลงที่บ่คักปานหยังติอืม
คือฝนสิตกแรงซะเนาะ
หาแสนซับจังร้องแม่น้องไผ
เนาะ
อืม
เอา
มีตกรถเป็นไรไง
เอาแม่
อืม อ่ะครับหมกซอยกันครับพี่น้องได้แล้วสามหมกครับ เดี๋ยวแน่ครับพี่น้องไปแต่ใดจักหมกคือแม่น้องไผ
สามหมกแล้ว หก หกได้อยู่ดอก
หกติขาดว่าแม่นบ่
คาดว่า
อันแม่วันศีลหมกคือหัวสักเหรอ
ใส่
เนี่ย
<laughs>
ใส่ดูนี่
บ่ได้สัก
นี่แหม
เฮ้ยสักจังได
เอ้าอีคือเอียงข้างหนึ่งซั่นดอกว่าเอาเล่าขึ้นนะ
เราบ่เอียงดอกพุ่นลึกจึกอยู่บักใหญ่กว่าหมู่
อืม
เอาหกเอา
พิธีหมก
ได้อีกสองพู้น
พิธีหมกปลาครับพี่น้อง
นี่ได้อีกสอง
หมกใหญ่เลยปานนั้นสุก
ยังดอกใบตองใหญ่ก็เลยเอาใส่ใหญ่
เดี๋ยวแม่วันศิลป์ไปหาอั่นแนวขัดอยู่พี่น้อง มีบ่ล่ะ
อืมไม่จิ้มแจ่วอย่าอย่าเอามาเด้อมือสอง อืมเอามือแรกเด้อมาขัดหมก อืม
มีไม้ไผ่
หมดเตี่ย
เรามาไผ่ก็ได้เดี๋ยวสักครู่ครับพี่น้องหาแนวขัดกันครับ
เดี๋ยวไม้คันม่อนก็ได้
เอาไม้ไผ่เข้ามา
อ่ะลงหม้อครับโอ้ของแถมพี่น้อง
ลงหมอจังไดเดี๋ยวนี้
เออลงหีบทุ่งเตาไล่ได้พี่น้องออกงานอีกแล้วนี่อืมคุณหยังก่อนแม่น้องไผ่
ขอบคุณอปพล
อปพล
มิวสิกจัดเต็ม
มิวสิก
โอ้จัดเต็มพะนะ
แม่น
อ่ะมิวสิกตะเกาเป็นเพลงเนี่ยไปบ่ไปรุ่นห้อง อืม ไปเดินนั่งเดินเจิดเจิดว่าทางคน อ่ะจังได๋จะเมื่อกันอีกทีนึงครับพี่น้องตอนซิมเด้อตอนนี้ลงไฟเกิน หันมาทางนี้ครับพี่น้องวันนี้
สิซุปเอ่อซุปหน่อไม้แล้วเด้อพี่น้อง
ซุปน้ำใหม่ตำมาพริกแล้วมามีตุ
แม่น
มีตู้เฮ็ดผงนัวเหียพี่น้อง
ตำตำบักพริกอัน
อืม
ห้อง
ดิบ
ก็มีตกเฮียนอ๋อมาถิ่มแห้งแต่มีตุอืม
บ่ตกแรงจั่งใด
ข้าวคั่ว
อ่า
ใส่ข้าวคั่วจักหน่อย
เสียดาย
เอา
ผงนัว
บ่ปุ้ย
เอา บ่ใส่อีกทีไง
อืม
เอาเดี๋ยวแต่เล่ารสชาติเรามักเนาะ
ผงนัว
ข้าวคั่วไหม
อืม
หอมหอม
เดี๋ยวยามสิใส่ให้อีกอยู่
อืมมันสิหมดไว้อืม น้ำปลาแดกที่นั่น
น้ำปลาแดก
อ่ะ
ข้าวคั่วอีกบ่ติ
เหลียง
อืม
เหลียงอุ้ยหุย
คนแล้ว
ข้าวคั่วใส่แม่มันสินอีกจักหน่อยก่อน
เอาแถม
แถม
อ่าจัดไปซุปหน่อไม้ส้มครับหัวหอมครับ ลงไป
ใส่พร้อมกันได้ได้หัวหอมพี่น้อง
เอาแล้วแต่สิเฮ็ดไหมเนี่ยตัวอืม
<laughs> มันจังสิเข้ากันยั่วเราได้บัดนี้เอาว่าปุ้ย
เอา หัวมา เอา
เอิ้นพี่น้องมากินนำกันเนาะกัน
หัวท่านได้ทีมอยู่มีตัวอืม
<laughs> สิชิมก่อนติอ้าว
ทีมก่อนตัว
อ่อนอ่อน
อืม
อ่อนค่ะ
เฮ็ดไป
จ้ะ เด้อพี่น้องบ้าปุ๋ยแม่แม่ตู้ซิม อืมแซ่บบ้าปุ๋ย
เอาตอนเข้าเงือกเราพี่น้อง อ่ะ เรียบร้อยแล้วพี่น้องมาเลย ซุปหน่อไม้ครับซุปหน่อไม้ส้ม
มาเด้อพี่น้อง
เอาละครับพี่น้องส่งกลิ่นหอมแล้ว อันหมกคือหัวแสงสีแม่น้องไฟ
แม่น้องไผเอาขางมันใส่น้ำเนี่ย
โอ้ มันจังที่สุกติ
ขางมันสิได้สุก
จักแล้วมาหอดว่าแม่นนั่นไก่ตอดแล้วความบองงองเป็นแงงอยู่ฮึ เอาละครับเริ่มส่งกลิ่นแล้วครับพี่น้องบ้าน
ที่มันพันโมก
อืม ได้บุ
แต่ว่าหอมเลยเด้เนาะ
อือคักแล้วเด้
ซิมเนาะเอา ซิมบ่เฮา
เอาเลยจัดไปเลยแกเลยแม่น้องไผสุกตี้มันเบาแล้ว
เนาะ
อ่าครับแม่น้องไผรุ่นครับบาทนี้ จะบอกด้วยว่าเคยออกแรงลงน้ำตามเลยอืม
โอ้ย
อ่าตัวโตแล้วพี่น้องมัน
ไอหวนหวนปานนั่นเลย
อ่า
อืมพี่น้องโอ
พวกนั้นโอ
สุดยอดสุก้แล้วป้าปุ้ย
้ย
ผ่านเราตาขาวแล้ว
เอาบ่ปุ๋ยซิมบ้างนะ
เอาให้มีตู้นี่ละก่อน ว่าเป็นหยัง
เอาจิ้มน้ำกัน
มันห่อมาห่ออืม
ห่อนห่อนเลย
คันแม่นนั่น
อืม
บ่ายเขาเฮ็ดสีตรงโลงเนาะ
คักปันหยัง
จำ
เป่าในเด้อ
ฮ้
<laughs>
อืม
อนฮ้อนฮ้อน
ก็สิหัวรูดปุกลงเด้อโอ้เอาแซ่บไปนะไปทางใดก็มากินของกันนะครับมื้อนี้อุ้ยน้ำลายแตกยังมีตู้กิน
พอดีบ่ล่ะหยัง
หมกปลาค่อน้อยครับพี่น้อง
อืม
จำเขาพระมีสุอันสุแนวเด้อ
มีหลายอันหลายอย่างแกงบักไข่ผำ
ซุปหน่อไม้สม
ไข่ผำ
บวบ
ซุปหน่อไม้ส้มเนี่ยพระเอก
อ้าว
ปนปลาดุกครับ
นางเอกของเฮา
ลูกหลานอยู่ดีมีแห้งเด้อ
หมกปลา
ทางนี้หมกปลาดุก
คอ
เออหมกโอ้ย
ป่นปลาดุก
<laughs>
โอ้ยว่าเอาหมกกับหมกอยู่นั่น
มาเด้อพี่น้อง
ปนปลาดุก
แซ่บๆกันครับมื้อนี้
มามาพี่น้องกินของกัน
กำลังเย็นกำลังเย็นไง
แซ่บๆหลายผู้หลายคน คุยลงไม่สมมึงเด้อ
อืม
แซ่บ มาพี่น้อง
อืม พอยังรุ่นอยากคุยเนาะไม่จบเนาะ
กินกับเป็นโตแล้วเถอะ
เดี๋ยวเจ็บ เดี๋ยว
โอ้
มันปนให้รุ่นกัน
แม่อสมเฮามาบ่ทันจงไว้ท่าแล้วล่ะพี่น้อง
ต้องคุยเนาะไม่สมควันมูลดอกพี่น้อง
มันปลากระแซ่บ
เอาแม่มันสิตกหลุมเห็น
แล้วผมไม่
กินไปกินไปเอาแม่มันสิไปใส่ด้วย
มาเด้อพี่น้องหมกปลาค่อน้อย
โอ้หอมมันผักกระแยงวัยรุ่น
หอมอีหลี
เขาทาอยู่
บ่ต้องใส่ ขี้มัน
กินข้ามโตไปเลย
นั่น
บอกบวบไปกินกับหน่วยรถนี่เตี้ย
ครั้งแรกของปีเฮาเนาะ
หืมแม่น
ที่เฮาหองก็ได้กินนี่ไหม
ป๊าด
หอม
ผู้ใดปรุงสมาพอดีค่ะ
อ้าว
ผู้ใดบ่าวปุ๋ย
ย่อง ย่องเจ้าของนี่พี่น้อง
มันเป็นน้ำผู้หมกเหรอ ลองมือน้องใหม่ไม่สมน้องใหม่สมไม่ตู้กันน่ะ น้องใหม่ไม่สมมานะ
ปากลงไปลงไม้
อืม
เอาหนีจากบาทนึง
ตรวจเอาไปนี่นุ่น
หืม
ยับเข้ามาอีกเจ้ายับเข้ามา
หืมหืม
ไม่เดียว
ป๊าด
นี่ป่นปลา
แกงบักไข่ผำก็แซ่บพี่น้อง อือฮึ
โอ้ถือลูกโดดไหมรุ่น
ตื้อดูดูเต็ม
กักปัญญา
มันจะแนวแซ่บๆมาเด้อพี่น้องแฟนคลับสู่หม่องสู่บ่อนล่ะ
กินคำโตๆเลยพี่น้องเอ้ย
อาหารบ้านเฮาก็สุดยอดซะมีครับมีตัว
แม่น
หมกปลาค่อน้อย
ปล่อยลงสาไปนำ
คือดิตัวปอตัวเมียมันถึงไงเนาะ มันจุ่มใหญ่ไหม
ตัวนี้เขาตาเหรอวัยรุ่น
ปลากกแต่แม่ปู
อืม
ปลากกแต่
อืม
สานั้นปล่อยได้อยู่ ตัวสานี่มีแต่อยากเอาออก
อืม พอปลาปล่อยปลาเนื้ออื่น
แม่น
ไก่ย่าง
ปล่อยสาละแนวละแนวพี่น้อง
ไก่ย่างไปไก่ว่าได้เลยปลาดูสวบอยู่เถอะ
ปลาไหลติ
กินหมกตากบ
มันหวานบ่มันโตอ้วนไหมบ่ปุ๋ย
แฟนคลับว่าไม่ได้ปลูกต้นหมกตากบไปข้างสาบ่กันเนาะ
ปลาตัวใหญ่
อืมก็ดีเด้เนาะมันสิได้ร่มรื่น
ปลาตัวใหญ่
ต้องห่มเย็น
ใหญ่
บักตากบสุกมันก็หล่นลงไปในน้ำ
อืม
ปลาก็มาอยู่หันละหญ้ากลางเว้น
กิน
เกือบกบกบอยู่แล้วนั่น
ปลากินตะกบปะนี่
เอารุ่นปลูกต้นมะขามป้อมมานำ
หืม
ไปหยัง
พูดกันยัง
นั่นกินบักส้ม
หน่วยใหญ่ มาเฮ็ดแก้วสารพร้อม
เอา
โอ้
อ๋อมันจังตัวใหญ่
อืม
ฮึ
สมหม้อมัน
เขาอยู่
อืม
เอาบะขามเลยเพียง
อืมครับ
กับหัวข้านปลูกไกลๆไข่มุ่นครบสูตรรวด
<laughs> เอาหมอไว้หั่นเนาะ
อืม
เอานี่เฮ็ดกินแล้วซะดิ
โดดถึงมาใส่นี่เด้
อืม
เอาละ
ปลาหนึ่งปล่อยปลาหนึ่ง
หอมแต่แนวแซ่บๆพี่น้องมาเด้อ
มาเด้อน้องพ่อนกินข้าว
อืม
น้ำใบน้ำไส้
กินหมกปลาว่าติ
กินหมกปลา
มาเด้อพออีท
ปลาคำโต
เพื่อน บอกพอดี
มื้อนั้น
พอดีน้องว่าบ่สบายบ่สบายว่าสิมาหาอยู่มาเยี่ยมมายามอยู่
โทรมาบ่ได้รับ
ก็ว่านอนเบิ่งทีมงานอีสานบางหน่อยเด้อเฮ็ดแนวอยู่อยู่ในกินว่าซั่น ก็เลยถามถามไปรุ่นว่าไปรุ่นใดปีว่าซั่นโอ้ยเกิดศูนย์หกซั่นดอกโอ้ย อัน ข่อยก็บ่ทันได้นั่นตัวว่าซั่นขอเป็นน้องเป็นนุ่งนี่เด้อก็บ่เป็นหยังก็เป็นน้องเป็นนุ่งกันทางโทรศัพท์ก็บ่เป็นหยังจักมื้อนึงมันสิมาอยู่ครับจึงติดตามว่า เพิ่นอีกบ่หลายมื้อดอก มามากินข้าวนำกันสุผู้สุคนแล้วครับ บ่ว่าอยู่ไกลอยู่ไกล
อันน้องอันน้องมันดุงอันตรายเลยไปรุ่น
น้องบ่ต้องไปโรงพยาบาลได้ปุ้ยมา
อืม
ฮึ
กินยาด่วน อืม เอาไปแล้วไม่ตัว อืม
พ่ออีทเลาโทรมาบ่ได้รับขอโทษหลายๆเด้อพ่อ
ปลาแดกเป็นมื้อใดสิไปดอกว่าติ
บ่ได้ยิน <laughs>
<laughs>
ลูกบ่มีเงินโทรกลับบ่เป็นหยังดอก
ท่วมบ่ทัน เบิ่ง
โอ้
มันก็บ่ว่าบาง
บ่ได้เติมเงิน
เที่ยวท่วมบ่ท่วมเนาะ
แม่น
หอมหินและมีตู่ผักกะแยงไหม
แม่ๆลูกโดดน้ำมัน
ขนาดเฮ็ดกับข้าวสีตรงลงเอายัดลงฮะ
น่ะ
อยากจะบอกเลยตัว
อืมแซ่บอีหลีพี่น้อง
มันมีปลาอื่นแจมเลยบัดนี้
บ่ปุ๋ยนี่เด้อสอนใส่ บักไข่ผำ
เดี๋ยวสิไปหาเลาะอยู่ หามีงานขอน
เดี๋ยวพอได้หมกดิ
อีกห้องหนึ่งมีแต่ปลาเข็งน้อยเด้
อืม
บ่ทันบกมันมันดิ้น
มันบ่คอนแม่น้องไว้บักโจกไปเต่าโอ้โห
ตานหมดเตี้ย
อืม
ต้านบ่ได้ดอกบ่าวปุ้ย
อืม
อีปอสิดาเตี้ย
<laughs> ของรักษาแข็งเนื้อ
โอ้
แต่อยากกินอันที่ป้มก็บ่กล้าไปกล
อืม มันจะมีน้ำใส่คู่มาขาดเนาะมันอยู่ตู้บัด
หืม ย่านน้ำมาแม่บ่ปุ้ย
ยาน้ำมาให้ยาน้ำหมด
น้ำมามันจะเอาอยู่บ่
บ่คืออีหลีนั่นมันแรงอีหลีเฮาไปพุ่นตัว บ้านหนองฮูคู่
ประมาณเดือนตุลาเนาะ
หาเสียงเตยกับเสียปั๊มเสียเปียงตัวเฮา
เฮาอั่น หาขุดขี้ปม
หึ
อืม
นั่นมาอะไร
จัดไปเล่นบ่
ทางนั้นฝนดีเด้อเนาะพะยรุ่น
แม่น
มาเด้อกินข้าวน้ำหมูแม่ตู่เด้อ
แม่นบ่ล่ะผมยินว่าเฮาสิไปแม่นแลนลี่เดี๋ยวสิปาน
หึ แรงบ่ได้เห็นว่าแตมาว่าคือเตรียมท่าแล้วสิตกอยู่เรื่อยแม่ฝนมา
มาให้จะข้าวแน่ค่ะนะ
อืม
เดี๋ยวทีมงานไปหมดเด้อปั๊มอืม
หึเตรียมตัวเด้อเตรียม
อืม ไม่อยากจะบอกเลยมาแล้วสิบ่แลนลี่สวดเลยที่มีตัว
หึ ขอปลายางมีซีรีส์บ่ได้เด้อเตี้ย
<laughs> อืม เว้าเล่นซื่อดอก อืม แต่ว่าบ่เว้าหา
ส่ง ส่งเขียนเลี้ยวเลยต่อเตี้ย
เออแต่ว่าว่าโดนเด้อวัยรุ่น
อืม
สอดมากอกมาเนี่ย
อืม
แล้วเบิ่งอยู่เด้อ
อืม
อืม
ก็เอาๆๆๆเออ
คือนอนหมดแต่ละคนล่ะ เปียกแล้วก็เสียบปั๊ม ก็เชียงเตยสุราตุนเนาะ
อืม แม่น
อันลวกบักบวบก็แซ่บมีตู้หวาน
กินกับป่นกับนัว
อันยังหดมันมีตู้
อืม
น้ำตาลบ่ฮะ
อืม
หวานติบ่ปุ๋ยมันเป็นน้ำพันธุ์ที่
โอ้ ป่นก็แซ่บพอป่น
พันธุ์
จะจำคุยเอามันยัง แล้ว
คักขนาด
น้องใหม่เพิ่นอ่อนดีคัก
อืม
โอ้หน่อไม้แก่เฮ็ดหน่อไม้ส้มบ่ได้สารซุ่มกันแล้วไม่ใช่ตู้
อืม
ฮึ
สานกะตา
อืม บ่ได้เก็บเห็ดนี่แม่เตี้ย
มีแฟนคลับว่า อันอยากได้กระต่า
โอ้
กระต่าที่เฮาอันนั่นไหมคุณธรารัตน์ส่งมาให้
อืม โอ
ที่ที่ส่งมาให้
้ โอ้เป็นได้ก็คือสิบ่ได้ดอกพี่น้อง
เสียบ่เสียบ่
เพิ่น
เพราะว่า
แม่มันติน
ฝากมาให้เด้จ้า
มันมีหน่วยเดียว
อืม
บ่แม่นนั่น
แม่นมันมีหน่วยเดียวเนาะ
อัน
เพิ่นมีผู้ละหน่วยโอ
เพิ่นว่ามันเฮาขายให้
บางคนก็สิอยากให้เฮาแกงใส่หน่อไม้ต้มอยู่เด้มันนี่เนาะ
้
ปลาค่อน้อย
มักบ่คือกันแต่ว่ามื้อนี้ผมยังรุ่นว่าขอแซ่บๆก่อนเถอะมัน
<laughs>
ผู้รุ่นกินบ่ได้จ้า
แกงใส่หน่อไม้ส้มให้รุ่นกินบ่ได้แต่ว่าเป็นหยังคือ
เห็นแนวเฮากินนำกันได้น่ะพี่น้องครับ
แม่น ไก่นี่บ่แห้งส่ำหน่อไม้พุ่นนะ
เอามาอัศจรรย์เล่นบ่
หมอบอกว่า แต่บ่ได้ซิมลาบไก่พี่น้อง
อันต้นอยู่หัวหน้ามันสิไฟต่ำมันสิวัยรุ่น
ฮึบ่าวบ่สั่ง
ซึ่งมันสิไกลออกไปเรื่อย
โอ้เพิ่นอยากได้กระตาหน่อย
อืม
เพิ่นเห็นกระตาหน่อยเฮางามเลยเนาะแม่มันสิ
แม่นจ้ะ อยากได้นะบ่ได้
อยากได้ก็ติดต่อไปหาคุณแล้วคุณวราลัด
บ่ได้ขายเด้อพี่น้องเฮาบ่ได้ขายจ้า
วราลัด
คุณวรารัตน์เพิ่นขายบ่บุ
เพิ่นฝากมาให้ ฝากบ่ฮู้คือกัน
เพิ่นเฮ็ดเอาเองเพิ่นซื้อมาให้เฮาบ่เนาะ
เพิ่นเฮ็ดบ่เป็นดอก
หือ
เพิ่นก็อยู่ สินค้าโอท็อปของบ้านเพิ่น
อิหยังก็ขอบคุณหลายๆเด้อคุณวรารัตน์
แต่ก็ แต่ก็ตายกินเห็ดปุรัน
เอิ้นเพิ่นเอิ้นเพิ่นกินข้าวนำแน่ล่ะ
อืม
บอกแต่เรื่องโซตาเบิ่นไปกินข้าวนำมีจิตบ่ดีว่าเด้
<laughs>
มาเด้อมากินข้าว หลายอย่างมื้อนี้
ตาสารพัดประโยชน์ ใส่หัวปวกก็ได้
อืม
อ่ะขอบคุณแฟนคลับ
บ่ได้มาเพิ่น
อืม
จังว่า
ขอบคุณนะ
เคยจอมาซื้อห้างน้ำ
อืม
เอาได้ก็ขอบคุณแฟนคลับสุหมองสุบอลแล้วครับที่ติดตามที่ชม อีสานบ้านน้อยขอบคุณทุกกำลังแรงใจครับ
เฉาก๊วยเฉาก๊วย
เช้านี้มื้อนี้พญรุ่นพร้อมทีมงาน
ว่ามันงูไหม
ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดี จ้าอยู่ดีมีแฮงเด้อพี่น้อง